ทำอย่างไรถ้าหัวหน้าห้ามเรากลับก่อนเขาทั้งที่ถึงเวลาเลิกงานแล้ว มันมีหัวหน้าแบบนั้นด้วยเหรอ เมื่อเพื่อนร่วมงานลาป่วยเพราะไปดื่มไป drink และ hang มาทิ้งงานไว้คุณคุณจะทำยังไงคืออันนี้ก็เคยเกิดขึ้นเหมือนกัน <laughs> แต่ว่ามันไปดื่มไป drink ทั้งคู่ไง บางทีเราก็ช่วยกัน cover ซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ย
Sunday ทำชีวิตให้ง่ายในราคาที่ใช่คืออะไร
อยากรู้ใช่ไหมครับว่าเราง่ายกว่าและใช่กว่ายังไง
ง่ายกว่า เพราะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน แค่คุณ search easysunday.com คุณก็สามารถซื้อประกันสุขภาพ หรือประกันรถยนต์ พร้อมเลือกแผนและความคุ้มครองที่ใช่กว่าได้เอง ง่ายกว่า เพราะเรามี Jolly Super App ให้คุณปรึกษาแพทย์ออนไลน์ และรอรับยาที่บ้าน หรือจะยื่นเคลมก็ทำได้เลยผ่านแอป ง่ายกว่า เพราะ Sunday เราออกอีเวนต์ตลอดปี ใครไปเจอเราได้รับโค้ดส่วนลดแน่นอน ที่สำคัญสำหรับผู้ชมทาง YouTube เพียงกรอกโค้ด SundayThailand YouTube รับส่วนลดค่าเบี้ยเลยทันที 10 เซนต์สำหรับประกันสุขภาพ Sunday Smart Insurance Born Simple ง่ายและใช่แบบนี้มีแค่ Sunday เท่านั้นนะครับ
Thanks God it's Sunday.
อาทิตย์นี้มีเรื่องเล่า
โอเคยินดีต้อนรับเข้าสู่ TGIS EP ที่ 49 นะครับ โดย EP ที่แล้วเนี่ยมิกกับนุกได้มาเล่าเรื่องเกี่ยวกับความตาย ความเชื่อ แล้วก็ค่าใช้จ่ายหลังจากความตายนะครับ แต่ว่า EP นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพักเรื่องความตายไปก่อน เดี๋ยวเราจะมาดูกันเป็น topic ที่ค่อนข้างจะฮิตอยู่ในตอนนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับความ toxic ที่เกิดขึ้นจากหัวหน้างานหรือพนักงานที่อยู่ในออฟฟิศหรือเพื่อนร่วมงานของเรานะครับ โดยที่อาจจะมีหลาย ๆ ช่องเนี่ยทำขึ้นมาแล้วเป็นแนวซีเรียสหรืออาจจะเป็นแนวฮาเนอะแต่ว่าเดี๋ยวทางช่องเราเนี่ยอยากจะขอทำอีกแนวหนึ่งคือเราอยากจะรู้ถึงความคิดเห็นที่หลากหลายเกี่ยวกับ topic นี้นะครับโดยที่เราเนี่ยจะเอา 5 พฤติกรรมแปลกๆที่หัวหน้างานเนี่ยเคยทำหรืออาจจะเป็นที่อื่นนะอาจจะไม่ใช่ที่เราอาจจะเป็นที่อื่นมาลองถามพนักงานดู10กว่าคนดูซิว่าเขาจะมี reaction กับคำสั่งนี้ยังไงบ้างนะครับแต่ก่อนที่จะไปรู้ว่า5หัวข้อนั้นคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวให้มิกอธิบายก่อนนะครับว่าขั้นตอนการเตรียมงานเป็นยังไงบ้างครับ
กติกาคือ เราจะให้พนักงานใน Sunday ที่เป็นเหมือนตัวแทนของชาวออฟฟิศหลายๆ คน ตอบ 5 คำถามชวนงงที่มักเกิดขึ้นในออฟฟิศ โดยคำตอบจะไม่มีการจำกัดขอบเขต เพราะเราอยากได้ทัศนคติหรือความคิดเห็นที่แท้จริงของคนทำงาน คำถามทั้งหมดจะเป็นอะไร มีคำตอบไหนโดนใจคุณผู้ชมบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
คำถามแรกถามว่าทำอย่างไรถ้าหัวหน้าห้ามเรากลับก่อนเขาทั้งที่ถึงเวลาเลิกงานแล้ว มันมีหัวหน้าแบบนั้นด้วยเหรอ จริงๆอันนี้เป็นวัฒนธรรมญี่ปุ่นเหมือนกันนะที่ลูกน้องจะไม่กลับก่อนหัวหน้าแต่เขาไม่พูดกันแต่ไม่แน่ใจว่ามันมีหัวหน้าถามแบบนี้ด้วยเหรอ feedback จากพนักงานเป็นไงครับ
อย่างคนแรกนะคะเขาบอกว่าต้องคุยให้ชัดว่าทำไมถึงห้ามกลับก่อน เช่น เป็นนโยบายหรือเป็นกฎของบริษัทหรือเปล่า หรือเป็น KPI ของหัวหน้าที่เกี่ยวข้องกับงานส่วนอื่นๆของเขา
คนนี้เป็นคนสุภาพนะครับเนี่ย
ใช่คนนี้ค่อนข้างมีความคิดเยอะนะคะ โอเคค่ะ
เป็นผมอาจจะสวนแล้วโอเคคนที่สอง
คนที่สองนะคะอันนี้อาจจะไม่ใช่พนักงานในออฟฟิศเรานะคะเพราะว่าจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกว่าอยากได้คำตอบที่หลากหลายนะคะก็เลยไป survey จากข้างนอกด้วยนะคะคนนี้นะคะตอบว่าถึงเวลาแล้วถ้างานเสร็จก็กลับตามปกติเชื่อหัวหน้าแค่เรื่อง scope ของงานเรื่องอื่นแนะนำได้แต่จะฟังหรือไม่อีกเรื่องหนึ่งและคนสุดท้ายนะคะคนสุดท้ายเขาบอกว่าครั้งแรกไม่เป็นไรครั้งต่อไปคงต้องเตรียมตัวให้เหมือนว่าเราเนี่ยพร้อมกลับบ้านเสมอคือเหมือนประมาณ5 โมงกว่าๆเนี่ยจะ6 โมงเนี่ยเริ่มเตรียมตัวแล้วเพื่อให้หัวหน้ารู้ว่าเราพร้อมกลับแล้วนะเขาจะได้ไม่ดึงเราไว้เขาจะได้เกรงใจ
อันนี้คือคำถามที่หนึ่งที่อีหยางวะใช่ไหมมีอีกไหมครับมีคำตอบอีกไหมอยากฟังอันนี้นอกสคริปต์ครับผมอยากฟังทุกคนเลย
ค่ะคนนี้เขาตอบว่าเขาไม่เคยเจอเหมือนกันหัวหน้าแบบนั้นแต่ถ้าคงเจอก็คงแบบตึ๊ดตึ๊ดไรเนี่ยแล้วก็กลับแบบไม่สนใจ นะคะ
ในความเป็นจริงมันเกิดขึ้นไหมเนี่ยอยากเห็นเหมือนกันนะที่แบบมีคนเดินออกไปเลยอะไรเงี้ย
พี่ณลองไหมคะ
อะไรนะ
ลองไหมคะวีคหน้าแบบ
ไม่เคยเจอเลยอ่ะเดี๋ยวลองดูแต่กิ้งก็ไม่มาเลยนะปกติ ไปคำถามที่สองนะครับคำถามที่สองถามว่า ทำอย่างไร ถ้าหัวหน้าห้ามคนในทีมทานของหวานโดยอ้างว่าห่วงสุขภาพ ไปเขาว่า คำตอบว่าอะไร
ค่ะจริงๆคำถามนี้เคยได้ยินนะคะจากที่อื่น
มีคนถามจริงเหรอจริง
ก็คิดว่ามีค่ะเพราะว่าเคยเจอมานะคะ
จริงอ่ะไม่ยุ่งอะไรชีวิตเขาอ่ะ
จากที่เราไปถามมานะคะพนักงานคนแรกเนี่ยเขาบอกว่าก็คงพูดขำๆว่าก็เราไม่ได้จะป่วยตายวันนี้พรุ่งนี้นี่แล้วก็อีกอย่างเนี่ยเราก็คงไม่ตายเพราะว่าการกินอาหารพวกนี้อย่างเดียวหรอกอะไรที่เราทำแล้วเรามีความสุขเนี่ยก็ปล่อยให้เราทำเถอะเราก็อาจจะลงท้ายขำๆคนที่สองค่ะเขาก็บอกว่าอาจจะถามหัวหน้าก่อนว่าทำไมถึงทานของหวานหรือว่ากินขนมหวานไม่ได้คำว่าสุขภาพของหัวหน้าเนี่ยมันหมายถึงอะไร
เขาเป็นแม่ลูกกันเปล่าเพราะว่าเป็นแม่ลูกกันเปล่าเขาเลยห่วงใยเปล่า
ก็อาจจะประมาณนั้นนะคะความหมายของคนนี้น่าจะยินดีกับความเป็นห่วงของหัวหน้านั่นแหละที่หัวหน้าห่วงเราก็เลยจะถามเขาว่าถ้าอย่างนั้นเราขอกินหวานน้อยแทนได้ไหมถ้าแบบห้ามจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
คำถามพวกนี้คุณไปเอามาจากไหนครับเนี่ยนี่มีเกิดขึ้นในชีวิตจริงๆเหรอเนี่ย
มีค่ะมีค่ะมี
จริงเหรอทำไมตากล้องพยักหน้าคุณเคยโดนถามเหรอ
ค่ะ
มันมีใน TikTok อะไรเงี้ย
จริงปะ
ค่ะ
เหมือนแม่ถามลูกเลย
การห้ามขนาดนั้นเนี่ยยังไม่เคยเจอแต่ที่เขาเคยเจอเนี่ยคือเขาเห็นเราเนี่ยกำลังทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะอยู่แล้วเขาก็ชี้ไปที่ผนังแล้วเขาก็บอกว่า ลืม core value ขององค์กรแล้วหรอว่า eat smart be smart หลังจากนั้นก็คือต้องแอบกินขนมเลยไม่สามารถแบบกินอะไรได้แล้วคนในบริษัทก็กินกันแต่สลัด
เดี๋ยว อะไรนะ eat smart be smart เดี๋ยวขอ Google หน่อยนะบริษัทอะไรวะเนี่ย
ใช่ค่ะ
<laughs> ขอ คำถามที่3นะครับถ้าหัวหน้าคุณให้ทำงานเกิน job description คุณคิดว่าประโยคนี้จริงหรือไม่แรกๆคือน้ำใจหลังๆไปคือหน้าที่อ่ะ Reaction ครับ
โอเคค่ะจากที่ไปถามมานะคะคนแรกเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะบอกว่าจริงๆเขารู้สึกว่าเรื่องแบบนี้มันเฉยๆครับทำได้หมดอยากให้ทำอะไรก็บอก
เนี่ยพวกสุภาพนะคนพวกนี้ดีพนักงานเราเป็นคนสุภาพ
ค่ะ คนสุดท้ายอันนี้ตอบน่าสนใจนะคะเขาบอกว่าถ้าเป็นงานจับฉ่ายคิดว่าควรปฏิเสธไปตั้งแต่แรก
ครับ
เพื่อไม่ให้กระทบกับงานหลักในอนาคตเพราะเชื่อว่าทุกตำแหน่งในองค์กรต้องใช้คนที่มีความสามารถนั้นๆทำไม่ใช่ใครก็ได้ที่ว่าง
จริงๆไอ้เรื่องนี้เนี่ยนะ ถ้าหัวหน้ามัน ใช้เกิน job description ตลอดเนี่ยหัวหน้าก็น่าจะช่วยเหมือนกันนะคือถ้ามันอาจจะเป็นการเทสอะไรบางอย่างเพื่อให้ดูว่าเฮ้ยเขามี skill ทางด้านอื่นไหมเพื่อที่อาจจะเพื่อโปรโมชั่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นการทดสอบเงี้ยโอเคถ้ามึงใช้ตลอดมันโคตรแปลกโอเค
โอเคค่ะ
anyway
คนนึงเนี่ยแถมให้คนนี้ดูเหมือนจะเป็น
ครับ
job lover ประมาณนึงเพราะเขาบอกว่าเขาไม่เห็นด้วยกับประโยคที่ว่าแรกๆคือน้ำใจหลังๆไปคือหน้าที่เขาบอกว่าเขาไม่เห็นด้วยกับประโยคนี้ทั้งหมดคิดว่าถ้าเป็นงานที่เกิน JD แล้วเป็นงานที่เราสนใจอยู่มันก็เป็นโอกาสที่ทำให้เราได้พัฒนาตัวเองและสุดท้ายเนี่ยการที่มันจะเป็นหน้าที่ของเราจริงๆเนี่ยมันก็ต้องมีการคุยกันชัดเจนภายหลัง
อันนี้เห็นด้วยครึ่งหนึ่งผมคิดว่ามันควรจะอยู่ใน job description แต่ว่ามันไม่ใช่ทุกครั้งคือถ้าคนนั้นเป็นคน nice อย่างเงี้ยผม ไม่รู้นะอาจจะต้อง ดูสิทธิ์อย่าให้คนมาเอาเปรียบเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยคือข้อ4นะครับขออนุญาตอ่านคำถามนะครับสถานการณ์ตัวอย่างไปกินข้าวกับเพื่อนร่วมงานสั่งข้าวราดแกง แต่เพื่อนอยากกินกับข้าวเพิ่มพอคิดเงินเนี่ยเพื่อนก็มาหารกินของเพื่อนปะล่ะอันนี้กินของเพื่อนไม่ได้กินเพื่อนกินคนเดียว โคตรแปลกครับ
ทีนี้คำตอบนะคะคนแรกเนี่ยดูจะเป็นคนสู้คนประมาณนึงค่ะเขาบอกว่าพูดให้จำตั้งแต่ครั้งแรกไปเลยเพื่อนร่วมงานเนี่ยต้องทำงานด้วยกันอีกนานปล่อยเอาไว้เนี่ยอนาคตจะพูดกันลำบาก นะคะ
ดูเป็นคนแบบมีเหตุผลนะเอาแบบจริงๆได้ไหมแบบมี reaction จริงๆนะ
คนที่สองนะคะเขาบอกว่าหารก็ได้แต่จำไว้
น่ารัก
จำไว้ โอเคค่ะ คนต่อมานะคะถ้าอาหารไม่แพงมากๆอันนี้ก็พอเข้าใจได้แต่ก็ต้องดูความถี่ด้วยเช่นหากอาหารถูกแต่ยังทำบ่อยก็ไม่ไปกินข้าวด้วยแล้วหรือบอกเขาไปเลยว่าอันเนี้ยไม่ได้กินด้วยหารแยกได้ไหมขอหารแยกได้หรือเปล่า
Anyway โอเคคำถามสุดท้ายนะครับเขาบอกว่าสถานการณ์ตัวอย่างเมื่อเพื่อนร่วมงานลาป่วยเพราะไปดื่มไปดริงก์และแฮงก์มาทิ้งงานไว้คุณคุณจะทำยังไงครับ
ค่ะ ค่ะเขาบอกว่าคนแรกนะคะเขาบอกว่าอันดับแรกนะคะให้ดูก่อนว่าเราช่วยได้แค่ไหน
ช่วยด้วย
ช่วยแล้วงานตัวเองเนี่ยมันจะเสร็จไหมถ้าช่วยแล้วไม่น่าจะไหวงานตัวเองก็ไม่ทันอันนี้ก็อาจจะให้เพื่อนร่วมงานเนี่ยไปคุยกับหัวหน้าเรื่อง due date ของเขาเองว่างานที่เขาต้องส่งวันนี้ถ้าเขาทำไม่ทันแล้วให้เราทำให้เราก็ทำไม่ทันอีกเขาจะมีการเลื่อนกันได้หรือเปล่าเขาบอกว่าถ้าช่วยแล้วเจ๊งทั้งคู่อันนี้ก็อาจจะไม่ดีคนที่สองค่ะเขาบอกว่าไม่ว่ากันแต่ถ้าหลายๆครั้งก็คงต้องหาวิธีเอาคืน
อันนี้มันดูทรงแล้วเพื่อนเพื่อนชอบดื่มอีกคนนึงไม่ดื่มเลยเนี่ยอันนี้ดูทรงถ้ามันเจอดื่มสองคนเนี่ยมันอาจจะคำตอบไม่เหมือนกัน
ค่ะโอเคค่ะแต่ว่าคนสุดท้ายเนี่ยเขาก็ตอบแตกต่างออกไปนะคะเขาบอกว่าจริงๆมันเป็นเรื่องส่วนตัวเลยนะคะถ้าหัวหน้ามอบหมายให้เราทำแทนเขาหนึ่งในเหตุผลก็น่าจะเพราะว่าหัวหน้าเนี่ยไว้วางใจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองทำให้เต็มที่ทำให้งานออกมาสำเร็จแล้วก็ค่อยไปกระซิบไอ้เพื่อนคนนั้นค่ะว่าฉันรู้นะ
ครับ คนดี
แกอย่าทำอีก
สุดยอดแห่งความเป็นคนดีชื่ออะไรวะเนี่ยคนเนี้ย อยากรู้จักเลย ส่วนตัวนะถ้าคำถามที่หนึ่งเนี่ยให้หัวหน้าสั่งให้อยู่ และห้ามกลับก่อนเขาเนี่ย แล้วมีคนมาถามว่านี่มันเกิดอย่างนี้ขึ้นต้องทำยังไงดีเหรอ คิดว่าจะแนะนำให้ไปถามนะว่าทำไมเหรอครับมันมีงานด่วนหรือเปล่าถ้ามันมีงานด่วนที่จะต้องทำให้มันเสร็จวันนั้นนะก็ make sense แต่ไม่ใช่ทำแบบนี้ทุกครั้งเพื่ออะไรไม่รู้เหมือนกันถ้าถามผมนะผมจะตั้งคำถามกับคนสั่งมากกว่าว่าบ้าอำนาจเหรอเพราะมันค่อนข้างจะแปลกไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะในออฟฟิศแต่ว่าถ้ามันมีอ่ะผมน่าจะตั้งคำถามกับหัวหน้าก่อนคำถามที่สองเนี่ยถ้าหัวหน้าสั่งให้คนไม่ทานของหวานนะครับต้องดูสถานการณ์เหมือนกันนะคือถ้าคนนั้นสุขภาพไม่ดีหรือเขาเป็นห่วงกันหรือเขาแบบมีโรคประจำตัวอะไรบางอย่างเนี่ยเตือนได้เป็นครั้งเป็นคราวแต่ว่าไม่ใช่ไปยุ่งเรื่องของคนอื่นทุกเรื่องป่ะ <laughs> ยุ่งอะไรเขาอะจะกินเลยเรื่องของเขาเด็กเขามีพ่อแม่ป่ะ รู้เหมือนกันแปลกว่ะคำถามที่3ถ้าให้ทำงานเกิน job description จนเป็นกิจวิสัยใช่ไหมอันเนี้ย มันก็ขึ้นอยู่หัวหน้าเหมือนกันนะคิดว่ามันอาจจะเป็นไปได้คือทุกอย่างมันไม่ได้มีขาวดำนะคือถ้าเกิดคนทำงานแล้วก็มันอาจจะมีบางอย่างที่อาจจะทำเกินไปเพื่ออาจจะเป็นเจตนารมณ์ของหัวหน้าก็ได้ว่าอาจจะเทสคุณหรือเปล่าเพื่อดูดิว่าคุณสามารถรับมือเหตุการณ์นี้ได้ไหมคุณมีแววหรือเปล่าเพื่อที่สามารถเจริญเติบโตก้าวหน้าหรือโปรโมชั่นเป็นครั้งเป็นคราวอะไรเงี้ยโอเค แต่ว่าถ้าสั่งจนเกินเนี่ยผมว่าองค์กรนั้นแปลกๆแล้วก็ถ้าเป็นทุกคนเนี่ยเป็นวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยแนะนำให้ไปหาที่อื่นทำงานนะคือสมมติคุณจ้างเขาคุณจ้าง scope เนี่ยคุณควรจะได้สักสมมติ 20,000 เงี้ยแม่งทำงานเท่ากับคนทำงาน 60,000 เงี้ยไม่ไหวป่ะใช่ไหมผมว่ามันก็แปลกไปหน่อยคือเราก็ต้องดูก่อนว่า งานที่เราทำกับ return ที่เราได้รับเนี่ยมันโอเคไหมถ้ามันไม่อยู่ใน job scope ผมว่ามันต้องคุยกันนะมันอันนี้มันแปลกไปหน่อยคำถามที่4นะครับอันนี้ตอบง่ายนะครับอันนี้ตอบส่วนตัวถ้าไปกินข้าวแล้วเพื่อนกินเยอะแล้วก็หารเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเหตุการณ์แบบพักเที่ยงมั้ยถ้าตอนเย็นเนี่ยไปสังสรรค์มันจะหารเท่าอยู่แล้วป่ะส่วนใหญ่เพราะมันยากแต่ว่าถ้าไปกินอย่างนี้แล้วมีคนอื่นให้เราแชร์ในสิ่งที่เราไม่ได้กินเหรอน่าจะ question คนนั้นนะว่ากูจะจำไว้มึงเป็นคนแบบนี้อะไรเงี้ยเวลาทำงานจะระวังตัวนิดนึงมันจะลามไปเรื่องส่วนตัวเรื่องงานด้วยอันที่5ถ้าเพื่อนร่วมงานลาป่วยเพราะไปดื่มไปดิ้งแล้วแฮงใช่ไหมเราต้องทำงานแทนผมว่าอันนี้มันแล้วแต่คนคืออันนี้ก็เคยเกิดขึ้นเหมือนกัน <laughs> แต่ว่ามันไปดื่มไป drink ทั้งคู่ไง บางทีเราก็ช่วยกัน cover ซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ได้คือบางทีเพื่อนเราแฮงก์เราก็ช่วย cover บางทีเราแฮงก์เพื่อนเราก็ช่วย cover แต่ว่าจากคำตอบเมื่อกี้คือดูเหมือนว่าฝั่งหนึ่งแฮงก์อีกฝั่งหนึ่งเป็นคนปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดขึ้นจริงบ่อยๆผมว่ามันน่าจะต้องคุยกันนะไม่น่าจะมีคนมา cover ได้บ่อยๆเพราะว่าถ้าทำเป็นนิสัยแล้วหัวหน้าไม่รู้นะหัวหน้าก็ผิดนะแล้วไอ้นั่นก็น่าจะผิดด้วยน่าจะไปทั้งคู่อะไรอย่างนี้ก็สุดท้ายนะครับก็อยากให้ทุกคนเจอคนที่จริงใจในออฟฟิศนะครับไม่เจอ toxic ต่อกันแล้วถ้าเกิดคนเจออะไรที่ toxic ก็มาเล่าให้ฟังได้ในคอมเมนต์นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเข้ามาดูกันซิว่ามีใครเจออะไรบ้างนะครับส่วนถ้าอยากได้ประกันที่จริงใจเนี่ยเราก็ขอฝากประกันสุขภาพจาก Sunday ไว้ด้วยนะครับสามารถซื้อได้ที่ easysunday.com สามารถซื้อได้ด้วยตัวเองง่ายๆแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Sunday Thailand YouTube นะครับจะได้ส่วนลด 10% จากช่องไปเลยนะครับจากราคาหน้าเว็บแล้วก็อยากจะขออนุญาตฝากช่องถ้าใครรู้สึกว่าคอนเทนต์มีประโยชน์ก็อยากให้กดให้กำลังใจทีมงานที่เขาทำงานอย่างหนักนิดนึงนะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ในช่อง Sunday Thailand นิดนึงนะครับแล้วก็มีอะไรก็ไว้คุยกันในคอมเมนต์หรือ EP หน้าได้วันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Thanks God it's Sunday.
อาทิตย์นี้มีเรื่องเล่า